เดี๋ยวแนะแนวทาง ให้คู่ตัวผัวเมีย คู่บุญคู่บารมี คำว่าคู่บุญบุญคือความสงบ ทั้งสองคน ย่อมมีศรัทธาเสมอกันมีความเห็นมีความคิด ไปในแนวทางเดียวกัน โดยสัมมาทิฏฐิเด้จึงจะเป็นคู่บุญได้ โดยมีความเห็นตรงกันตามความเป็นจริงของ สรรพสัตว์ทั้งหลายมี มีความเข้าใจร่วมกัน เห็นพ้องต้องกันว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ มีความเกิดขึ้นธรรมดา เปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาแตกดับเป็นธรรมดาคืออนิจจังทุกขังอนัตตาคือมีความเข้าใจเห็นร่วมกัน บ่ขัดบ่แย้งกัน ทั้งสองคนมีความเห็นเป็นหนึ่งเดียวกันเรียกว่าเดินตาม สัมมาทิฏฐิ มีความเห็นเป็นอันหนึ่งเดียวกันจึงเรียกว่าศรัทธาเสมอกัน พวกนี้ ที่เฮ็ดให้ หนึ่ง คู่ของตัวเองก็เกิดความสงบร่มเย็น แล้วก็เมื่อตัวเมื่อทั้งสองคนนี้เกิดความสงบเย็นก็สามารถที่จะดึงบุคคลผู้อื่น ให้เกิดความสงบร่มเย็นตามตัวเองได้ จึงเรียกว่าคู่บุญคู่บารมี แต่ว่าคู่ โดยความผูกพันก็ยังมีอยู่ของทั้งเกี่ยวข้องและก็ผูกพันก็ยังมีอยู่ โดยโดยความรัก แต่ว่าใส่ความรักนี่ เรียกว่าเป็นกามคุณ บ่แม่นกามโทษ จึงบอกว่านะกามนี่มันก็มีทั้งโทษทั้งคุณแต่ว่าอยู่ที่ความเข้าใจ ว่าสิใส่มันไปทางใด จึงว่าคู่บุญคู่บารมีนี่ต้องมีสัมมาทิฏฐิเป็น ที่ ครองจิต เป็นที่ครอบงำจิต เป็นที่ทางเดินของการใส่ชีวิตดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องโดยมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ มีความเห็นถูกต้องตามกันแล้วมีความเชื่อและศรัทธาตามกันแล้วก็ก็ทำตามกัน จาคะก็มีเสมอกันหมายถึงความบริจาคออกคือ ตัดใจอะไรจากการให้ทานก็เสมอกันบ่เคยขัดบ่เคยแย้งกัน นั่นแหละจึงเรียกว่าคู่บุญคู่บารมี และที่มาฝึกหัดปฏิบัติธรรมก็มานำกันมาพร้อมกัน แต่ว่ามีความตระหนักรู้อยู่หนึ่งว่าสักวันหนึ่ง เราต้องจากกัน แต่ว่าก็บ่ได้หวาดหวั่นครั่นคร้ามในความจากกัน มันสิมีจุดลึกมันสิมีจุดลึกสำหรับ ทั้งผัวทั้งเมียนั่นแหละคู่บุญบารมีนั่นแหละ ว่า เขาสิตระหนักรู้ในความจากกันในความพลัดพราก วันหนึ่งเราต้องพลัดพรากจากกันด้วยความตาย ลงตัวนี้ แม้ความตายจะมาถึงเขาก็ไม่หวั่นไหวเพราะเขาเตรียมตัวตายตั้งใจตายอย่างมีสติ นี่เรียกว่าคู่บุญคู่บารมีแบบนี้ บ่ได้หวั่นไหวบ่ได้ครั่นคร้าม พวกนี้ <coughs> บ่ได้คิด ลังเลสงสัยในเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรม บ่ลังเลสงสัยในเรื่องของบาปของบุญ บ่มีความสงสัยในคำสอนพุทธเจ้าบ่มีเลยพวกนี้ตีคู่กันมาตลอด แม้จะยังมีการร่วมหลับนอนหรือเสพกามกันอยู่แต่ว่าทั้งหญิงและชายนั้น ย่อมรู้เคล็ดลับหรือความลับ ในใจระหว่างหญิงระหว่างชาย ในความต้องการ นี่มันจึงบ่ขัดแย้งขัดง้างกันดอกนี่จึงเรียกว่าคู่บุญคู่บารมี ผู้เอากามนั่นแหละเป็นคุณ ส่วนที่ว่าคู่เวรคู่กรรมคู่บาปมันสิขัดกัน ถือว่าว่าถ้าศรัทธาบ่เสมอกันแล้วไม่ว่าหญิง ศรัทธาบ่เสมอผู้ชายไม่ว่าชายศรัทธาบ่เสมอหญิง มันจะทำให้เสียเวลา มิจฉากับสัมมาไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ เลิกเสีย เสียเวลามากๆเพราะการอยู่ร่วมกันถ้า ผู้หญิงอธิบายเรื่อง อ่า การทำบุญเรื่องการภาวนาเรื่องหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาอันเป็นแนวทางให้ สู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นแต่ว่าฝ่ายชาย ขัดขวางและมีการ ดูถูกกล่าวตู่ใส่ร้ายอันใดก็ได้ที่ อยู่ในพุทธศาสนาภิกษุสงฆ์สามเณรยกตัวอย่างอันตะของก็บ่เคยเห็นยกตัวอย่างแนวบ่ดีเอามาเปรียบเอาเปรียบเอาเปรียบ เทียบไปเรื่อยเทียบไปเรื่อยเฮาสิไปรับเอาความเห็นอันตัวนั้น เข้ามาแล้วก็เฮาสิกังวลในการจะอธิบายให้เขาเลยเกิดขึ้นเป็นอารมณ์อันบ่ดี เออ ดีบ่ดี ถ้าใจอ่อนและหวั่นไหว อาจไหลไปตามกันทั้งหญิงทั้งชายนั่นแหละที่มีความเห็น สมมุติว่าชายไม่มีศรัทธาหรือหญิงไม่มีศรัทธานี่ ลักษณะนั้นเสียเวลามาก ให้เลิกเสียคบกับใครบุญกุศลไม่เกิด ให้เลิกคบเสียเพราะเสียเวลามาก เออนี่เอิ้นว่า คู่บาปคู่เวร คู่เวรคู่บาปคู่กรรม บ่ได้คือกันได้กับคู่บุญบารมี เออพอคู่เวรคู่กรรมเขาจะ รัก เมียนั่นเพื่อครอบครองเอาไว้สนองตัณหาตนเท่านั้น ไม่ได้เห็นความสำคัญอย่างอื่น ผัวก็เหมือนกันเมียก็เหมือนกันรักผัวก็ครอบครองเพื่อสนองตัณหาตน ทำที่ตัวเองปรารถนาทำที่ตัวเองต้องการเท่านั้น นี่แหละยังบอกว่าเลิกซะ เกิดตายมานี่นับประมาณบ่ได้แล้วเปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมียเปลี่ยนเมียเปลี่ยนผัวจิตดวงเดียวนั่นแหละเขารูปร่างนั่นเขารูปร่างนี่ เป็น งัวเป็นควายเป็นหมาเป็นเป็ดเป็นไก่ เป็นตั๊กแตนเป็นปวกเป็นบ่งเป็นหนอนเป็นไห้สารพัดสัตว์ที่เป็นมาแล้วเออเป็นคนนี่น้อยมากน้อยที่สุด ในเมื่อเฮามาเกิดมาพบพ้อคำสอนอันประเสริฐแล้ว พระศาสดาสร้างแนวทางวางแนวทางถากถางทางให้เฮาเดินตามแล้ว จงทำตามนี้ บ่ซั่นพวกเจ้าก็พลัดไปนำกัน นะบอกว่าคบกับใคร เมื่อบุญกุศลไม่เกิด ไม่เกิดความสงบภายในบ้านไม่เกิดความสงบภายในใจไม่เกิดความสงบภายในสิ่งแวดล้อม เออ เลิกซะ นี่แหละจังบอกว่าตัดสินใจเด็ดขาดเด็ดขาดโลด ส่วนที่คู่ใดที่ยังรักกันอยู่ครองรักกันอยู่มีความเข้าใจเห็นอกใจเรียกว่าคู่บุญคู่บารมีมี ความศรัทธาเสมอกันจาคะเสมอกันเห็นพ้องต้องกันไปด้วยกันมาร่วมกัน มีตั้งหลายคู่เด้ล่ะพระมหากัปปินะอย่างหนึ่ง กับพระนางอโนชาจังซี่ เป็นจังซั่น แล้วก็พระมหากัสสปะกับพระนางภัตตกาปิราณีนี่ก็เป็นคู่กันเห็นว่าบ่เคยขัดบ่เคยแย้งบ่เคยง้างนั่นแหละ แต่ที่เปรียบเทียบคนของเฮาอยู่นี่พอให้ มีความนั่นอยู่กะ พ่อใหญ่นายกับยายคำใดจังซี่ เอออันนี้เป็น คู่หนึ่ง พ่อเล็กแม่น้อยจังซี่พวกบ่มีลูกนี่เปรียบเหมือนพระมหากัสสปะ กับพระภัตตกาปิราณี เออ ตาสิน กับฮิปโป ฮิปโปหูกินตาสินหูหนวกเออแต่สิเปรียบก็คือจังพวกนั้น พระมหากัปปินะ เออกับพระนางอโนชาพวกนี้มีลูกอยู่พวกนี้ เปรียบเทียบกัน ส่วนมานำกันแต่ว่าขัดง้างและขัดแย้งกันตลอด มันมันหลายอยู่ดอก พวกนี้เวลาสมมุติว่า จะเข้าถึงธรรมหรือบ่เข้าถึงธรรม หรือจะเปรียบเปรยว่าถ้าเมื่อถึงกาลสมัยพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งถ้าได้บ่ได้พ้นในชาตินี้นะ ไปเกิดเป็นคู่กันอีกเออบางคน ตัดสินใจเด็ดเดี่ยว ป๋าเมียทั้งๆที่มีลูกออกมาบวชเลยทิ้งเลย เออผู้เมียนั่นผู้ขัดผู้ขวางนั่น ได้เลี้ยงลูกน้อยแอ้แอ้อยู่พอสำนั้น เออนี่ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะเด้เออ โดยความหึงหวงผัวโดย ก็รักผัวโดยว่าหวังครอบครองเพื่อสนองตัณหาตนนั่นเออนี่แหละเวรกรรมมันก็ส่งผลให้ไปทุกข์ยากลำบากหนัก เออไปมีลูกนำกันแล้วเขาก็ปะออกมาบวชแล้วเขาก็ใจใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด เออพวกผู้ชายพวกผู้หญิงก็เหมือนกันมีเหมือนกัน ทิ้งทิ้งผัวมาบวชก็มี หลายอันหลายอย่างนี่แหละจังว่า ถ้าบ่อยากเสียเวลา ถิ่มเลย อย่าไปสะออนเถอะ บ่ต้องไปสนใจถ้ามันยังขัดยังขวางเออหนึ่ง ที่เฮาทิ้งด้วยความด้วยเหตุและปัจจัยหรือเหตุผลของมันมันมีอยู่ เออเป็นการสงเคราะห์เขาเมตตาเขา เมตตาเขาจึงทิ้งเมตตาเขาจึงไล่หนี เพราะว่าถ้าอยู่ร่วมกันนานๆเขาจะกล่าวตู่ใส่ร้ายจะดูถูก หมู่เราภิกษุภิกษุสงฆ์สาวกมันสิล่ามขึ้นหาพระพุทธเจ้าพร้อม ของบางอย่างจึงแก้ได้ยากกว่าจะหมด สิ้นอายุแห่งกรรม อกุศลกรรมตัวนั้น มันนานมาก เรียกว่าเมตตาด้วยการลาจาก คนเฮาบ่ลาจากกันเป็นๆมันก็ตากกันตายอยู่แล้วนะ เฮาควรตระหนักรู้ซึ่งถึงตรงนี้เลย ส่วนบุคคลที่มีศรัทธาเสมอกันอยู่แล้ว ก็มีความตระหนักรู้ในจิตจิตใต้สำนึกรู้ว่าวันหนึ่งเราต้องตายจากกันแน่นอน เออคนเราน่ะไม่พลัดพรากตอนนี้ก็ต้องพลัดพรากตอนตาย เออมันสิทำใจไว้จึงเรียกว่าพวกนั้นคือเตรียมตัวตายเมื่อเตรียมตัวตายไว้ดีแล้ว เออเมื่อถึงเวลานั้นจะไม่สงสัยใดๆทั้งสิ้นจะว่าส่งคิดคิดออกนอก ตั้งใจตายอย่างตั้งใจ รวมเข้ามาสู่ลมหายใจไม่คิดไม่นึกสิ่งอันใดพวกนี้มีสิทธิ์ นะนิพพานเลย ถ้าใครตายในลมหายใจเถอะ นั่นแหละจังว่าบอกวิธีการใช้ชีวิต คู่บุญคู่บารมียังมีความสงสัยเอ๊ะ นอนนำกันมันจะบาปหรือว่าบ่บาปดอก นะ เออนั่นแหละจึงบอกว่าหญิงกับชาย ควรรู้ความลับซึ่งกันและกัน เออ ความรู้ปรารถนาซึ่งกันและกันนี่เรียกว่าคู่บุญคู่บารมี ไม่ขัดไม่แย้งไม่ง้างซึ่งกันและกันพวกนี้ ส่วนคู่บาปคู่เวรนั่นคนละเรื่องกัน อืม เออ ผู้ผู้ผู้เมียสิขัดขวางผัว แล้วก็ก้าวตู้ใส่ร้ายทางศาสนาพุทธศาสนาล่ามใส่ เดี๋ยวก็ยกพระสงฆ์องค์นั้น ยกหมู่ภิกษุสงฆ์หรือสามเณรอันนั้นหรือเรื่องราวต่างๆที่ร้ายๆมาหักล้างความดีที่สามีกำลังไปทำ เออลามเข้าถึงพุทธเจ้ามั่ง หลายอย่างที่มันสิเอามาหักล้าง เออ เลิกซะ ในเมื่อว่าเราอยู่ร่วมกันมานี่เออพอประมาณแล้ว เลยอายุแล้วคนเฮานั่นครึ่งหนึ่งของชีวิตคือสี่สิบปีเท่านั้นเด้ ไอ้ครึ่งที่เหลือบ่ฮู้ว่าสิเหลือไปส่ำใดได้บัดนี้ ถ้า ถ้าว่าโดยแปดสิบปีครึ่งที่เหลือไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่ แต่ถ้าผ่านมาได้ถึงสี่สิบปีแล้ว นั่นแหละมันยังมีชีวิตอยู่บัดนี้ต้องตั้งใจใหม่ถ้ามันบ่เป็นท่า เลิกซะแม้นบ่เลิกตอนนี้มันก็ต้องเลิกกันตอนตาย จะเลิกทั้งๆที่เจ็บปวดบ่ นั่นแหละ นั่นแหละจังว่า เมตตาโดยการเลิกกันซะ เออมันบ่แม่นธรรมดาเด้มันลึกซึ้งคือหยังเด้คำนี้เด้อ เออถ้าผิดพลาดลงไปแล้วคนผู้นั้นน่ะเออเขาถือว่าเลิกกันไปแล้วมันอาจจะโมโหอยู่ในระยะหนึ่งปี หลังจากนั้นมันก็ไปหาผู้ใหม่ดอก เออ เพราะว่าคนส่วนมากน่ะ รัก ปรารถนาการครอบครองไว้สนองตัณหาตนเท่านั้น ที่จะว่ารักเออ หรือว่าที่มีความลึกเข้าไปเลยความรักเข้าไปอีกเพราะหวังให้ หญิงนี้บุคคลที่ฉันรักนี่ เออจะได้เข้าสู่สัมมาทิฏฐิจะมองเห็นสู่อริยสัจจะเห็นความจริง เอ่อน้อมนำคือส่วนที่ลึก เลยความรักเข้าไปอีกจะมีส่วนที่ลึกเข้าไปอีก เพื่อให้บุคคลผู้นี้เข้าสู่หนทางแห่งสัมมาทิฏฐิ แม้จะเลิกกันแต่เขาก็เดินตามสัมมาทิฏฐิแล้ว ชีวิตของเขา บ่ว่า ปัจจุบันหรือภายภาคหน้า ย่อมพบความสงบร่มเย็นคือบุญ ชีวิตของเขาย่อมมีบารมีเพิ่มขึ้นเพราะเขาเห็นอนิจจังอนัตตาได้แล้ว สามารถที่จะตัด ตัดความอาลัย ตัดความหลายๆอย่างได้ภายในเพราะเขาเมื่อเข้าสู่สัมมาทิฏฐิแล้วเขาย่อมฝึกหัดศึกษานั้นตนเอง และชีวิตความเป็นอยู่แม้จะอยู่ทางโลก รู้จักทำบุญรู้จักให้ทานและรู้จักบุญที่แท้จริงทานให้เกิดเป็นบุญได้แล้วก็รู้จักบุญที่แท้จริงรู้จักภาวนารู้จักสวดมนต์ ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเองจะดีขึ้นแม้นเลิกกันไปแล้ว เพราะเขารู้จักการให้ทานที่ถูกต้องการให้ทานเราทำให้เกิดเป็นบุญการสวดมนต์การภาวนาการแบ่งปันนี่เขาได้สัมมาทิฏฐิไปแล้ว แม้นจะเลิกกันกับบุคคลผู้ ผู้ใช้ความรักกามคุณเพื่อล่อให้สู่ความลึกเข้าไปสู่สัมมาทิฏฐิเพื่อให้บุคคลผู้นั้นเดิน ไปตามแนวทางแห่งพระนิพพานนั่นแหละ มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆปานใดเด้ ที่ทุกคนที่มาเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ <coughs> เมื่อขนาดว่าเลิกกันไปแล้วบัดนี้เขาย่อมมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะเขาจะมีสติระลึกในความผิดในความถูกในความหลายๆอย่าง เออนั่นแหละสำหรับคนที่ฝึกหัดตัวนี้อยู่แล้วสิเข้าใจเองดอก นั้นเลิกกันไปแล้วก็สร้างเออรู้จักให้ทานรู้จักการแบ่งปันรู้จักเมตตารู้จักสวดมนต์รู้จักภาวนา เขาจะรู้ในตัวของเขาเอง ความลึกเข้าไปเขาจะต้องเดินทางเข้าสู่มรรคมีองค์แปดเดินตามมรรคมีองค์แปดไม่ช้าไม่นานเขาก็จะ ถึงที่สุดนั่นแหละ คำว่ารักของโลกน่ะมันจึงเรียกว่า ไว้ครอบครองสนองตัณหาตนเองแต่ว่าคำว่ารักโดยธรรมะนี่มันจะมีความลึกคือความเมตตากรุณามุทิตาจนถึงอุเบกขา การใช้ชีวิตของ คนผู้นั้น มันจะเลิกกันกระช่าง เขาจะมีสติมากขึ้น สตินี่ก็คือสติในมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ เรียบเรียงไป ถ้าในระยะหนึ่ง หรือว่าคู่ตัวผัวเมียในระยะเดียวในระยะหนึ่ง เออยังไม่เป็นหนึ่งเป็นเดียวกันยังไม่เห็นคล้องต้องกันไม่อาจสามารถเดินทางได้เลิกซะ เพราะยังไงยังไงความตายก็จะให้เลิกอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ความตายเหตุให้เขาเลิกกันอยู่แล้ว เออ ส่วนคู่ที่มานำกันเรื่อยๆเขาจะมีความลึกอยู่ในใจของเขา แม้นความรักแม้นความห่วงก็มีอยู่ แต่เขาจะมีความลึกล้ำอยู่ในใจของเขามีลูกเด็ดขาด ช่างเถอะถึงยังไงเขาก็ต้องตายจากกัน นั่นแหละเขาจึงไม่สงสัยไม่อะไรไม่อาวรณ์นะ จึงพยายามเขาจึงเตรียมตัวของเขาเองอยู่แล้วมันจะมีจุดหนึ่งล็อกหนึ่งที่เขาตั้งไว้ของเขาเอง เออภายในใจในใจของเขาเองมันจะมีจุดหนึ่ง คือจุดทำใจ จุดทำใจคือจุดตายจัง เนี่ยบัดนี้นักภาวนาทั้งหลายเนี่ยเว้าถึงนักภาวนาหันกลับมาคือมีหมู่ภิกษุสามเณรทั้งหลายนี่เออพวกนี้มันตัดอะไรตัดใจตัดอย่างหลายๆอย่างออกมาแล้ว เออมันตัดออกมาแล้ว อันนี้ อันสำหรับหมู่ มีครอบครัว อันนี้สำหรับหมู่ถิ่มครอบครัวมาแล้ว อันดับต้นแรกนั่นนะต้องวางจิตวางใจในความว่าเฮาเกิดมาตาย และการภาวนาต้องบ่ย้านตาย ต้องบ่ย้านใดๆทั้งสิ้นเลย เฮาบ่สงสัยเฮาบ่ลังเลเลยในความตาย บ่มีความขัดแย้งบ่มีความสงสัยยอมรับ ยอมรับแบบบ่มีข้อแม้ คือตายใจยอมรับแบบบริสุทธิ์ ยอมรับแบบบริสุทธิ์อยู่แล้วสิเกิดหยังขึ้นก็ช่าง เออหรือบ่เกิดหยังขึ้นก็ช่างความตายเป็นของ ที่เที่ยงแท้แน่นอนแต่จะตายเมื่อไหร่นั้นไม่แน่ นั่นแหละจึงบอกว่าคนภาวนานั่นน่ะอย่าย้านตายเด้ถ้าย้านตายแพ้ หนทางขั้นต้นบันไดขั้นแรก ยังบ่อาจสามารถก้าวข้ามไปได้ด้วยความคิดด้วยความเห็น เออ แค่ความเห็นนี่ยังสรุปตัวเองบ่ได้ ยังมาย้านอันนั้นย้านอันนี้เออ ย้านเพียงใดมันก็เดินทางสู่ความตายทั้งนั้น นั่นแหละจังว่าทุกคนนั่นน่ะ ว่าง สรุปความเห็นลงตรงตายอยู่แล้วภิกษุสามเณรทั้งหลายไปทั้งใดก็ช่างเถอะ ก็บ่ได้แปลว่าก็บ่ได้หมายความว่าเราจะไม่ป้องกันตัวเด้ล่ะ ก็บ่ได้หมายความว่าจังซั่น เออแต่ความลึกนี่ความลึกความลึกเข้ามานี่คือบ่ให้ บ่ให้ไปสงสัยตัวนั้นนะ นี่หมายถึงขั้นแรก ถ้าผ่านขั้นแรกเข้าใจขั้นแรกขั้นต้นบันไดขั้นแรกได้นี่เออบันไดมันมีอยู่สิบขั้น อ่าสักกายทิฏฐินี่เห็นบ่นี่บันไดขั้นแรก เออวิจิกิจฉาสีรตุปามาสนี่ปฏิฆะกามราคะรูปราคะอรูปราคะมานะทิฏฐิอุทธัจจะอุจจะและอวิชชาเนี่ยสิบขั้นขั้นแรกก้าวบ่ได้ก้าวบ่ไปมันจะไปขั้นสูงสุดได้จังใด นั่นแหละจังว่าแต่ละคนต้องข้ามให้ได้ เออและส่วนลึกเข้าไปในการภาวนาจะรู้จะเห็นสิ่งใดก็ช่าง อย่าเอาเข้ามายุ่งเข้าใจบ่ อย่านำเข้ามาคิดอย่านำเข้ามาคิดนั่นคืออะไรนี่คืออะไรมีผลยังไง เออจะรู้จะเห็นจะหยังก็แล้วแต่เกิดขึ้นความรู้ทั้งหลายปล่อยหมดปล่อยหมดเข้าใจบ่ล่ะปล่อยให้เบิดเลยจะนำเข้ามา เออ ถ้านำเข้ามาปุ๊บย่อมมีการคิดพิจารณาจิตจินตนาการต่อไปเกิดอารมณ์ภพเกิด นั่นแหละจึงบอกให้แต่ละคน คนที่ภาวนาโดยลึกโดยภายในนะต้องแบบนี้เด้อ เอออย่านำความรู้ต่างๆที่ที่รู้ที่เห็นที่ได้ยินที่ได้กลิ่น กระทบสัมผัสรู้สึกทางกายก็ช่าง เอออย่านำเข้ามาคิดนี่จึงบอกว่าให้ปล่อยหมดเลยสิ่งที่รู้นั่นนะว่าสั่นบ่ได้นะ ต้องผ่านขั้นต้นให้ได้เด้คนมาฆ่าหรือบ่มาฆ่ามันก็ตายคือเก่าเออสัตว์บ่ฆ่ามันก็ตายคือเก่าเด้แหม ให้ลงหม้องนี้เออ นั่นแหละมันข้ามจุดนี้บ่ได้เลยนี่ถ้าย้านแล้วมันสิปรุงไปเบิด เออถ้ากูสิไปภาวนานี่ก็ย้านเสือ ย้านงูย้านย้านผี ย้านนั่นนั่นนี่นี่เขามามาฆ่ามาทำลายทำลายโอ้ยสารพัด เออมันต้องเอาตายเข้าว่าเอาตายเข้าแลกมันต้องเลื่อยตาย คือมันบ่ได้เห็นในสายตาเว้าง่ายๆเทียบๆนี่ ความตายบ่มีในสายตาเฮาเลย เฉย ว่างบริสุทธิ์สบาย <laughs> นั่นแหละต้องข้ามตัวนี้ให้ได้ ขั้นแรกยังบ่ แต่ว่าสิไปย้านหยังกับ นั่นแหละ เมื่อไหร่ที่เราออกมาคิดเห็นบ่นี่ ความรู้สึกพอใจและไม่พอใจกลัวกับกล้าเกิดขึ้นเมื่อนั้นภพเกิดกลัวกับภพเกิดกล้ากับภพเกิด แต่จึงบอกว่าทุกคนยึดในลมหายใจโลดเกิดหยังขึ้นก็ช่างมันเถอะเนี่ย โอ้ยตายตอนหนุ่มดีกว่าตายตอนแก่เข้าใจบ่ล่ะเออ เจ้าร้อยห้าสิบปีเขาลากสลดเสียบสายยางมาลุงตรงเตงไปนั่นบ่ เออนั้นมันต้องเลิกตัวนี้ไป ถ้ามันผ่านความตายตอนนั้นไปแล้วความตายตายตอนไหนก็ช่างไม่มีปัญหาเพราะมัน ยอมรับในความตายจักบ่ล่ะ ตายตอนหนุ่มนี่มันดี เออสำหรับนักภาวนาได้บ่ได้ว่าคนทั้งโลกเด้พวกนั้นจะมาปนเถอะเออนั่นแหละพอ